สวัสดีแฟนหงแดงทุกท่านนะครับผมกลับมาเด๋อกันในแมตช์ที่ 4 ของพวกเรากันต่อนะครับผม นัดนี้นะครับเราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของน้องใหม่นะครับบอร์นมัธนะครับ นัดนี้นะครับจะเตะกันในวันเสาร์พรุ่งนี้นะครับผมวันที่ 27 เวลา 3 ทุ่มตรง นัดนี้ก็ ตัวผู้เล่นของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับยัง ในรายงานข่าวก็ยังไม่มีใครที่กลับมาลงพร้อมได้นะครับ ก็ คิดว่า เจ้าหนูฟาบิโอ คาร์วัลโญนะครับอาจจะได้รับ ลงเลือกเป็นตัวจริงนะครับในนัดนี้นัดแรกของเขานะครับผม นัดนี้ของเราไม่มีอะไรมากครับผมผลงานก็ จากสถิติเนี่ยนะครับเหนือกว่าบอร์นมัธค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในเกมลีกฤดูนี้นะครับก็ บอร์นมัธนะครับสามารถเอาชนะไปได้ตั้งแต่นัดแรกแล้วแต่ส่วนลิเวอร์พูลของเรานี้ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยนะครับผมก็ บังคับชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับนัดนี้เพื่อเรียกความมั่นใจนะครับเล่นในบ้านด้วยครับเสียงเชียร์น่าจะต้อง ปลุกเร้าพอสมควร หรือว่าจะกดดันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นัดนี้นะครับถ้าเราสามารถทำประตูได้ไวนะครับ ในครึ่งแรก สักหนึ่งลูกนะผมว่าน่าจะมีไหลนะครับนัดนี้ ไหลแล้วนะครับไหลเหมือนเดิมพูดไหลทุกนัดโดนทุกนัดนะครับผม ก็เดี๋ยวไปลุ้น11ผู้เล่นตัวจริงกันเดี๋ยวรอดู ที่คาดการไว้พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันคลิปหน้าครับผม ก็ทายไว้นะครับคู่นี้สกอร์น่าจะมีสัก 1-2 ลูกนะครับ ย้ำนะครับการทายสกอร์นะครับเป็นการทายเล่นๆนะครับผมไม่ได้มีการเชื้อชวนไปในเชิง การพนันอะไรทั้งนั้นนะครับผมก็เป็นการทายสนุกๆนะครับผม ก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับผม โอเคไว้พบกันคลิปหน้านะครับผมโอเคสวัสดีครับผม